โอ้แดดโอ้แดด แดดร้อนเลยลูก โอ้
ขนม
เข้าร่มเขาบอก <laughs> โอ้มาแล้ว
ไปเข้าไหม
พลอยเข้าไหม
มาสมกัน
เข้าไหมจ๊ะ
น้องน้อง
เอา น้องแฝดก็จะเดินเข้ากล้องออกกล้องอยู่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเย็นๆ หนูทานขนม ABC ยังค่ะยังอยู่ในกล่องเลย ตอนนี้ยังกินขนมนี้ยังไม่หมดเลย กินขนมอยู่นะคะ จ๋า หนูทำอะไรอ่ะลูกกอไก่เหรอ นิทาน กอไก่ขอไข่ ที่แรกนึกว่าจะเป็นน้องเพชรมักหนังสือ มักหนังสือมักการเขียนที่ไหนได้เป็นน้องพลอย พลอย ดึงผ้าเข้าอีกนะผ้ามันแดดดึงผ้าเข้าอีกเร็ว แดดมันส่องแล้วดึงผ้าเข้าอีกนะ
ไม่รู้แหละ
นั่นแหละดึงเข้าดึงเข้ามา นั่งแดดแล้วทีนี้ <laughs> ดูหน้าตาโอ้ย โอ้ยแดดร้อนเลยแดดร้อนเลย
แดดร้อนจังเลย
แดดร้อนจังเลย แดดร้อนจังเลย
น้องไป น้องแย่ใจ โอเวโอเว
ยังเขามาอีกยังเขามาอีกแดดนะ
โอเว โอเวโอเวโอเวโอ เวโอ เว โอ เว
<laughs> น้องเขาบอก
ตรงยังนะ
กินข้าวไหม
โจ เว
ไม่ใช่แบบว่า
ให้เด็กกูจ้า นี่
กินมะเขียบบ่ กินมะเขียบบ่
นี่มาแล้วพี่จัน
จ้า
มาจ้า
โอ้หนังสือนะจ้าสระอะ
พี่จัน
จ้า
อ่ะ
สระอะ ที่แรกมือเจ้าเบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้งน้องพลอยบอกว่ายายแตนสระอะมานะ ไหนลูกไหนสระอะ สระอา สระอะ สระอะสระอา สระอีสระอี อี สระอึสระอื
น้ำมันนะพ่อแม่นะ
อ เหม็นอะไรลูก
มันนุ่ม
เหม็นเอาใหม่นะ ทำให้ใหม่
เหม็นลุง
เหม็นยุงอะไร
เหม็นลุงคอ
ยุงกัดใช่ไหม
นี่ เข้าไปนี่
สระอะสระอา
ขอ
สระแอะสระแอ
ได้แล้วไอ้
สระอสระอ
ดูเนี่ย
สระอึสระอื
ดูนี่
อ เอ้ายุงเหรอลูกโอ้มดมด มด
เข้ามานี่
ได้ยัง
เข้าไหน
ได้ยังได้ยัง ยุง ยุงเยอะ
เข้ามาจ้า
อะไรอ่ะ
เข้ามาค่ะ ไปแล้ว หนูน้อยอ่ะ ถ้าเอาหนูน้อยจ้า ถ้าเอาหนูนี่เอง
สระออยู่นี่เอง
หายจะออก
แล้วสระอ
หนูนี่เอง
อยู่นี่เอง
หาหนูไหน
สระอะอยู่นี่ เปิดดูสิ
เปิด
เปิดดูหน่อยเห็นไหม เห็นสระออ้าวไม่ใช่ฮอนกฮูกตาโตต้น เอาใหม่สิ